ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 2 นะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับรอบที่ผ่านมานะคะ สูตร 2 ของเราหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC นะคะ ที่ตามสูตร 2 นะคะ ไปลุ้นๆกันต่อนะคะของวันที่ 8 นะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า กับแอดเพียรนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่น้อง FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ทุกๆคลิปนะคะ ไม่ว่าแนวทางจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ก็ขอขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้อง สำหรับวันที่ 8 นี้เนาะสูตร 2 นะคะ เลขวิ่งรูดเนาะ 2 6 5 9 นะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เด่นนะคะ สูตร 2 แอดให้เด่น 2 นะคะ กับ 6 นะคะ 2 กับ 6 20 นะคะ 21 นะคะ 22 26 29 นะคะสำหรับ เด่น 2 นะคะ เน้นวิ่งรูดนะคะพี่น้อง 6 นะคะ ก็จะมี 6 0 6 1 นะคะ 6 4 6 5 6 9 นะคะสำหรับ ชุดเจาะนะคะ ชุดกันนะคะ 25 67 นะคะ 24 97 นะคะสำหรับชุดกันนะคะ ได้ตัวชอบก็แล้วเนาะก็อย่าลืมไปกลับนะคะ เน้นรูดนะคะ เน้นรูด2กับ6นะคะ เน้นรูดเนาะ สำหรับตัวชอบนะคะ20นะคะ26 29นะคะ สำหรับ6นะคะแอดชอบ61เนาะ61นะคะ แล้วก็6 65 69นะคะ มองเห็นกันเนาะ น่าจะเห็นอยู่เนาะ สำหรับชุดกันนะคะแอดชอบ25 24นะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ จงโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสำหรับคลิปนี้เฮงๆรวยๆนะคะ ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ